สวัสดีครับคุณฝ้าย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ โทรมาจากที่ไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อฝ้ายค่ะ อายุ13ค่ะ
หนูโทรมาจากแถวไหนครับ
จังหวัดสระแก้วค่ะ
ผมมาจากสระแก้วเนาะฝนตกไหมครับ
ไม่ค่อยฝนตกมากเท่าไหร่ค่ะ
โอเคมีเรื่องราวอะไรมาฝากให้พี่ๆกับผู้ฟังท่านอื่นฟังครับเชิญเลย
ตั้งชื่อเรื่องว่าเป็นโรงเรียนเฮี้ยนค่ะ
โรงเรียนเฮี้ยนโอเค เจอเลยครับ
ก็คือตอนเริ่มมาก่อนค่ะ หนูจะมีเพื่อนๆมาด้วย แล้วตอนเพื่อนหนูบอกว่า
อ้าว
เออฝ้ายไปล่าท้าผีกันไหม เพราะว่า ก่อนที่เราจะ อันนี้กันค่ะ
อืมอืม
โรงเรียนร้าง
ครับ
ตอนโรงเรียนของหนูจะเป็นโรงเรียนอันใหม่แต่ เจอเกิดเหตุมากค่ะพี่
อ่าอ่าอ่า ก็คือเป็นโรงเรียนใหม่แต่ว่ามีเรื่องราวมากมาย
แต่ ใช่ค่ะมีเรื่องเกิดเหตุมา
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็อีกสักพักหนึ่งแล้วเพื่อนอีกคนนึงหนูก็จะไปล่าท้าผีอีกอันหนึ่งค่ะ
ก็คือจะไปล่าท้าผีกันกับกลุ่มเพื่อน
ใช่แต่หนูไม่อยากไปเพราะว่าหนูรู้ว่าเหมือนมันมาผิดกฎ
ครับอ๋อก็คือมันผิดกฎของโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ตอนผมอะแบบ
อืม
เอ่อมาเล่นเรากันเลยนะคะ ก็ตอนผมมาโรงเรียนแล้วครูจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เออครูนี่เสียงโซ่ เป็นผู้หญิงหลังๆจ้ะ
อ๋อ อ๋อก็คือ ได้ยินเสียงโซ่
ได้ค่ะเหมือนแบบเสียงโซ่แล้วก็จะมีเปิดเพลงรำไทย
อ่าอ่าก็คือเห็นเป็นผู้หญิงลำไทยอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วตอนที่หนูถามครูรบกวนว่าเออครูคะจะมีอะไรเกิดเหตุโรงเรียนไหมคะ
อ่าอ่า
ครูบอกว่ามีน้องคนหนึ่ง
อืม
เกิดเหตุจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
อืม
จะเป็น
อ๋อ
โรงเรียนจะมีน้ำคลองอีกอันหนึ่งค่ะจะเป็น เลี้ยงจระเข้ค่ะ
อ๋อคือมีบ่อจระเข้
ใช่ค่ะจะมีแต่ไม่รู้ว่ามันมีจระเข้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันมีบ่อน้ำคลอง
อ๋อมันเป็นคลองแล้วคือเขาคุยกันเขาพูดกันว่ามันมีเลี้ยงจระเข้
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนมีเกิดเหตุก็คือ
อืม
มีคนฆาตกรรมค่ะพี่
อ่าก็คือมีคนถูกฆาตกรรมอยู่ตรงนั้น
ฆาต ตอนห้องนาฏศิลป์จ้ะพี่ฆาตกรรม
อ๋อที่เราเห็นน่ะที่คุณครูเห็น
แล้วก็เกิดเหตุรถชน
อ่า ครับ
ตอนผมจำได้ว่าตอนผมป.5แล้วก็แบบตอนผมกำลังจะทำ
อืมอืม
ฝึกซ้อมรำรำอยู่ค่ะพี่
อืม
จะมีชื่อค่ายของผมก็คือ เค้กแล้วก็ไอสาม
อืม
ข้าวหอมมีเพื่อนอีกมากมายแล้วก็ ตอนผมกำลังจะฝึกซ้อมรำรำอยู่แล้วเพื่อนผมก็ร้องกรีด
อืม
ร้องกรีดมากเลยนะเหมือนร้องกรีดถึงหน้าห้องแล้วเหมือนแบบหนูรีบไปหาดูว่า
อืม
เออเกิดอะไรขึ้นมีอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่า
อืมอืม อืม
เจอผีนางรำมันจับไหล่หนู
อืม
หนูก็ถามว่ามีจริงหรือเปล่าเพราะว่าโรงเรียนของหนูไม่มีผีเลยนะ
อืม
เขาบอกว่าตรงไหนเจอผีตรงไหนเขาชี้ตรงหน้ากระดานจ้ะพี่
อ่าอ่า
ตรงกระดานอะเหมือนแบบ เป็นกระดานไม่มีอะไรโผล่ออกมา
อ่า
แล้วก็คือแบบ แล้วผู้ชายของหนูอะ แล้วก็ขึ้นข้างบนมาก็แบบเออเกิดอะไรขึ้นมั่ง
อืม อืมอืมอืม
แล้วตอนที่เขาพูดว่า เออถ้าเกิดวิญญาณมีจริงขอให้โดนเข้าสิงร่างหน่อย
อืม
แล้วเพื่อนผมก็พูดแบบนี้เหมือนแบบ หนูก็ถามเพื่อนแล้วว่าเพื่อนอย่าพูดแบบนี้ดิ
อืม
ตอนช่วงโตก็คือตอนตี 3หนูก็แบบหนูกำลังจะพับไปนอนแล้วเพื่อนผมก็โทรมาหามา
อืมอืมอืม
แล้วเพื่อนโทรมาหาว่าเออเพื่อนมา ไปโรงเรียนดูกันไหมว่าเออเจอผีจริงหรือเปล่า
อืม
หนูก็แบบเออลองกลับไปดูก็ได้เป็นแต่ตัวหนูเป็นกลัวแบบกลัวผีมาก
ครับ อ่าเป็นคนขี้กลัวไงแต่เพื่อนก็ชวนไป อืม
ใช่แต่หนูไม่อยากไปเพราะว่าพ่อแม่หนูไม่ให้ไปจ้ะ
อ่าอ่าอ่า
หนูก็เออก็ได้ไปหาผีก็ได้เหมือนแบบ
แล้ว อืม
ตอนหนูกำลังหาล่าพาผีอยู่หนูกำลัง
อืม
ดูแต่มีอีกอันนึงจะเป็นในห้องน้ำแต่เก่ามาก
ครับ อ่า
ตอนผมกำลังจะดูสังเกตในห้องน้ำอยู่ แล้วหนูอะ
ครับ
แล้วหนูอะหนูถามเพื่อนข้างหลังว่าเออเพื่อนเจออะไรไหมแต่มีเพื่อนของผมอะมีกลุ่ม10
อ่า
คนแต่ มันหายห้าคน
อืม
หนูก็งงว่าเออแล้วเพื่อนผมไปไหน
อืมอืม
แล้วเขาก็ถามเพื่อนหนูว่าเออเพื่อนแล้วทุกคนเขาไปไหนกันหมดอะ เพราะว่าเรามีกลุ่ม10
ครับ
คนนะ
อ่าอ่า
ก็บอกว่า เมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนห้าคนอะ ปีนขึ้นอยู่บันได
อืม อืม
เหมือนเขาทำอะไรก็ไม่รู้หนูก็เหมือนแบบ
อืม
เออลองก้าวเข้าไปดูแล้วผมกำลังจะไปดูอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
แล้วไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่กันแค่สองคนอะ นั่งร้องไห้กันอะนั่งร้องไห้เศร้ากันอะ
ครับ อืม
แล้วก็เหมือนแบบร้องไห้เหมือนแบบร้องไห้หนักมากหนูก็เหมือนแบบ เออลองถามเพื่อนดูว่าเออเพื่อนเป็นอะไรไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
อืมอืม ครับ
แล้วเพื่อนหนูก็เหมือนแบบเขาพูดว่าคุณเป็นใคร
เออ
คุณมาโรงเรียนของผมได้ยังไง
เออเออเออ
ตอนเชื่อมาก่อนเหมือนแบบตอนหนูอะ ก่อนที่หนูจะไปย้ายโรงเรียนอะ
ครับ
ตอนหนูจะถามครูครั้งสุดท้ายว่าเออครู ครูอะย้ายโรงเรียนเถอะเพราะว่าโรงเรียนคนนั้นอะ
อืม
มันเจอผีหลากหลายมากเหมือนแบบ ไม่ให้ครูอยู่นี่อะ
เจอผีบ่อยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ใช่จ้ะแล้วก็ต
อืม
อนที่หนูอะ ตอนที่หนูจะลงออกไปใช่ไหม
ครับ
และ หนูได้ยินเสียงเคาะประตู หนูหันมองอีกทีเอาแล้วเพื่อนสองคนก็หาย
อืมอืม อืม อืม
ตอนผมจะเคาะประตูเหมือนแบบหนูกำลังจะดูประตูอยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้ว เจอคุณเจอคนนั้นอะแบบ ลากลากศพอะ ไม่รู้ลากศพไปไหน
เออ เออเออเออ
ตอนผมจะเหมือนแบบพยายามจะหยิบไฟฉายเพราะว่าไฟฉายของหนูอะมันหายไปไหนก็ไม่รู้
ลากศพเหรอ
แต่หนูอยู่ความมืดอยู่คนเดียวไม่เอาเพื่อนหนูไปด้วยเพราะว่าเพื่อนหนูไป
อืม
หาล่าท้าผีต่อ
อืมอืม
ตอนที่หนูจะเหมือนแบบเออเดินก้าวไปดูก็ได้ว่าเออเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเขาลากศพมา
ครับ
ตอนหนูกำลังจะเดินก้าวออกไปดูใช่ไหมเห็นเขายืนอยู่เฉยๆแล้วเอาศพไปด้วย
อืม
เขาหยิบมีดมาแบบ ไม่รู้เขาหยิบมีดมาทำไมเขาต้องการอะไรหรือเปล่า
อืมอืม
ตอนหนูจะเข้าใกล้ดูดูไปแล้วเขาก็ยืนนิ่งแล้วเขาก็มองหนู
ครับ
เขาเหมือนแบบเขามองหนูว่า หนูมีอะไรหรือเปล่า มาสนุกกันไหม
อืม อืมอืม
เหมือนความรู้สึกหนูกลัวเหมือนแบบหนูกลัวมากนะหนูก็เหมือนแบบหนูก็ถามเขาอะเออไม่เอาดีกว่าค่ะพี่
เขาพูดอย่างนั้นเหรอหนู
แล้วเขาหยิบเชือกมาแบบหยิบเชือกปลอกคอเหมือนแบบมัดคอฆ่าตัวตายอะพี่
ครับ อืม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 
แล้วเขาก็เดินมาหาหนูแต่หนูถอยห่างเอาไว้
อืม
แต่หนูก็น่ะแบบผมตัดสินใจหนูก็หนีหนีไปหาเพื่อน
อืม ครับ
หนูก็ถามเพื่อนว่าเพื่อนเจอเพื่อนไหม หนูบอกว่าก็ไม่เห็นอยู่นะเห็นเขาไปไหนก็ไม่รู้
อืม อืม อืมอืม
แต่ตอนผมอะตอนผมจะดูห้องนาฏศิลป์ใช่ไหม
อืมอืม
ผมเดินผ่านไปเห็น แต่ผมอะเห็นหน้ากระจก แต่หนูเห็นแวบๆเป็นผู้หญิงผมยาวๆใส่เสื้อนางรำ
ครับ เออเออ
แต่งหน้าคล้ายๆเหมือนนางรำจ้ะพี่
เออ เออ
เป็นผู้หญิง ตอนหนูอะหนูจะมองดูแล้วแต่หนูไม่กล้ามองหนูก็ก้มหัวลง
เออ ครับ
ตอนหนูจะกำลังจะดูห้องนาฏศิลป์ใช่ไหมหรือว่าหอประชุม ตอนเพื่อนของผมอ่ะ ผมอ่ะได้ยินกลิ่นศพเหม็นๆอ่ะพี่ กลิ่นศพอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ครับ เออเออ
ผมเปิดไปดูอะก็คือผมอยากจะอึ้งแบบผมอยากจะเป็นลมมากเพื่อนของผมเสียชีวิตแล้วอ่ะพี่
เออ ฮะ เพื่อนเราอะเหรอ
เพื่อนของผมเสียชีวิตค่ะพี่จริงค่ะพี่
เออ เป็นอะไรอะ
เหมือนมีคนแทงเพื่อนหนูสองคนค่ะเขาแทงเพื่อนหนูแล้วก็เขามัดคอฆ่าตัวตายค่ะพี่ อยู่ในห้องนั้นกันอยู่กันสองคนค่ะพี่
เดี๋ยวนะอันนี้คือมีคนทำร้ายเหรอหรือยังไง
มีคนทำร้ายอยู่ค่ะพี่แต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำตอนไหน
อ๋อก็คือว่าอ๋อน้องโดนทำร้ายระหว่างที่ไปล่าท้าผี
ได้ค่ะพี่
อ๋ออันนี้หนูเล่าจบหรือยัง
ยังถ้าเกิดแบบไม่รู้ว่าเพื่อนหนูจะไปล่าท้าผีอีกนานไหมถ้าเกิดแบบ เออไปล่าท้าผีต่อหนูน่าจะถ่ายไลฟ์สดไม่ได้ค่ะพี่
เออ ไม่หมายถึงว่า คือเรื่องนี้เกิดขึ้นนานหรือยัง
เพิ่งไม่ได้กี้ด่วนเลยจ้ะพี่แต่ ไม่รู้ว่าเขาจะแต่งงานจบตอนเพิ่งอีกนานมั้งหรือว่าไม่แน่
ฮะ เมื่อกี้เหรอ
ใช่ค่ะไม่ได้กี้เพื่อนหนูโทรหามาแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนผมพูดเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่ารอบที่แล้วหนูไปล่าท้าผีมามันอีกนานมันนานมากแล้วนะพี่
เออเออเออ
ตอนผมเจอศพแล้วใช่ไหมหนูโทรหาคุณหมอ
เออ
ให้คุณหมอไปเก็บศพแล้วตำรวจพูดว่าเออหนูเจอศพอยู่ตรงที่ไหนหนูบอกว่าอยู่ในห้องน้ำค่ะตำรวจแล้วคุณหมอเหมือนแบบ
เออเออ เออ เออ
คุณหมอพูดว่าเออหนูจะรู้จักไหมว่าใครฆ่าผู้หญิงคนนั้นน่ะหรือว่าเพื่อนของผมอาจจะมีผู้ชายสองคนค่ะพี่
เออเออเออ
หนูก็เหมือนแบบหนูบอกว่าไม่รู้ค่ะเพราะว่าหนูไปตรวจสอบดูห้องนาฏศิลป์มาหรือว่า
อืม
อันนี้มาค่ะแล้วคุณหมอเหมือนแบบบอกว่า
อืม
แล้วมีดของนั้นอ่ะมีดของใคร
อืม
หนูก็แบบหนูก็ไม่บอกเขาว่าหนูไม่รู้ค่ะพี่เพราะว่า
อืม
ผมเพิ่งเจอศพมา
ครับ
ตอนช่วงกลับบ้านแล้วก็ตอนหนูไปโรงเรียน
เออเออ
ตอนหนูอะหนูไม่หลับไม่ได้นอนมากเหมือนแบบหนูเหนื่อย
เออเออ ครับ
ก็คือตอนผมกำลังจะทำ การบ้านอยู่ใช่ไหมกำลังทำสอบเรียนอยู่
อืม
และเขาเหมือนแบบหนูได้ยินเสียงหูกระซิบว่า ไปหาห้องน้ำให้หน่อย
อืม อืม
ก็คือเขาเขียนว่าเขาพูดว่ากระซิบเบาๆว่าเออไปหาในห้องน้ำหน่อยนะมึง
อืม อืม
ตอนผมดูมองข้างหลังก็ไม่มีใคร
ครับ
ตอนผมเหมือนแบบตอนหนูพักเที่ยงหนูก็จะลงข้างล่าง
อืมอืม
แล้วเขาก็ถามเพื่อนของหนูอะเพื่อนของหนูจะเป็นชื่อไอ้นี่ ชื่อน้ำ
อืม
เป็นสนิทกับหนูมากที่สุดแล้วเขาก็ถามเพื่อนหนูว่า
ครับ
เออเพื่อนวันนี้เล่นผีถ้วยแก้วกันไหม
อืมอืม
หนูบอกว่าจะดีเหรอเพื่อน มันไม่ดีนะหนูบอกว่าเอาเถอะไม่มีผีจริงหรอก
อืม
หนูก็แบบเออลองทำดูก็ได้ตอนตี 3เพื่อนของผมมาพอดีเลยหยิบถือ
ครับ
อีกอันนึงถือแก้วอีกอันนึงถือกระดาษมา
อืม
แล้วเขาก็เอาธูปมาด้วย
อืมอืม
หนูอยู่กันแค่สองคนเพื่อนของผมแล้วก็ เออสวดมนต์กันแล้วก็ คุยกับผีต่อว่า แล้วเพื่อนของผมพูดว่าที่นี่มีผีจริงไหม
ครับ
ตอบเขาว่าใช่แล้วก็อีกสักพักหนึ่ง
อืม
ผีอะ มันลากคำว่าใช่
อืม เออเออเอออ๋อ คือผี
แล้วหนู
พูดคำว่าใช่แล้วลากเสียง
ไม่แบบมันลากผีถ้วยแก้วค่ะพี่ลากกระดาษจาก
อ๋อเออเหรอเออลากกระดาษ
ใช่ค่ะหนูบอกหนูเขาหนูก็ถามว่าคุณชื่ออะไรเหรอคะ
อืม
หนูเขาก็ผีบอกแบบผีไม่กล้าพูดแบบมันไม่เหมือนแบบมันไม่ขยับ
อืม แก้วมันนิ่งไป
แล้วเพื่อนผม แล้วเพื่อนผมบอกว่า เฮ้ยแก เธอหยับเองหรือเปล่าเนี่ยหนูบอกว่าไม่ใช่นะ
เออเออขยับหรือเปล่า
คุณหรือเปล่าเพื่อนบอกว่าไม่ใช่นะ
อ่า
อีกสักพักหนึ่ง ลมพัดก็มาแบบหนาวมากเลยนะลมพัดอากาศมืดๆอะ
ครับ เออลมลมพัดอืม
ก็คือตอนหนูอะ ตอนหนูถามเพื่อนเพื่อนหนูเหมือนแบบบอกว่าเออเพื่อน หนูผมไปดูห้องนาฏศิลป์ก่อนนะเพราะว่าผมลืมของไปอะ
อืม อืม
หนูก็โอเคได้
อืม
ตอนอีกสักพักหนึ่งเพื่อนของผมอะกำลังจะไปห้องนาฏศิลป์ใช่ไหม
ครับ
หนูรอเพื่อนอยู่เพราะว่าไม่เห็นเพื่อนออกมา
อืมอืมอืม
ตอนผมกำลังจะดูกับเพื่อนอยู่ หนูปล่อยผีถ้วยแก้วเอาไว้อยู่ตรงหอประชุม
ครับ เออเออ
ก็คือตอนหนูตารางกันจะดูเพื่อนของผมใช่ไหม
เออ
แล้วเพื่อนของผมอะ ผมแบบ ผมเหมือนแบบผมไม่อยากจะพูดอะไรอะพี่
อืมอืม
เพื่อนของผมอะ คอหัก
อืม
เหมือนแบบคอหักเลยอะเหมือนแบบ ไม่เห็นหัวครึ่งหนึ่งเลยอะ
เสียชีวิตเหรอหรือยังไง
ใช่ค่ะเสียชีวิตเลยค่ะพี่เหมือนแบบ
คอ คอขาดเหรอ
เขาอะอืมใช่ค่ะคอหักแบบคอหักเละเลยค่ะพี่
เออเออเออหักไปเลย
ใช่เหมือนแบบหนูยิ่งกลัวระแวงอยู่แล้วหนูจังกำลังจะเข้าไปหาเพื่อนใช่ไหม
อืม เออเออ
และหนูกำลังจะไปหาเพื่อนหนู หนูเห็นกระจกบานใหญ่มาก
อืม
แล้วเขาก็แบบข้างบนหนูอะไฟกระพริบ พัดลมเปิดเองทีวีเปิดเอง เพลงก็เปิดเองเพลงเก่ามากเลยนะพี่เพลงนางรำเหมือนแบบเก่ามากอะ
อืม เออเออ
ตอนหนูกำลังจะไปดูศพเพื่อนของหนูใช่ไหม แต่หนูกำลังจะมองดูกระจกและหนูเจอก็คือผู้ชายอะ
อืม อ่า
เจอผู้ชายใส่ชุดลำไทย
ผู้ชายใส่ชุดลำ
ใช่ค่ะพี่ใส่ชุดลำไทย
เออเออเออ
มีคอมีโซ่
เออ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 
หนูก็เหมือนแบบ
เออ
หนูอะหนูขอยืมธูปของเพื่อนของหนูอะหนูคุกเข่ากับไหว้ว่าเออหนูขอไม่เจอผีได้ไหมหนูกลัวจริงๆนะคะหนูขอโทษนะแบบ
เออ
หนูอะหนูขนลุกมากเลยนะพี่
เออ
เช้ามาหนูแบบ เช้ามาหนูไม่กล้านอนอะเพราะว่าหนูเจอฝันร้ายเยอะมากอะพี่
เออเออ
ตอนช่วงประมาณครูถามว่า เออเสียใจด้วยนะ ไอ้น้ำเสียชีวิตไปแล้วเกิดเหตุผีคอหักหรือว่าผีหัวขาด
อืม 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 แล้ว
แล้วหนูอะเศร้ามากเพราะว่าเพื่อนของหนูเสียไปแล้ว
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
ค่ะ
เป็นเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนผีโดนเข้าสิงร่างเพื่อนของหนูจ้ะ
อ๋อก็คือว่าระหว่างเล่นนะก็คือเหมือนอาจจะโดนเข้าสิงแล้วไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งจนคอหัก
ใช่จ้ะพี่ตอนหนูอะตอนหนูกำลังจะเศร้าแบบเหมือนแบบ
อืม
เหลือเพื่อนของหนูครั้งสุดท้ายแล้วอะพี่
อืมอืมอืม
ตอนมืดหนูไม่อยากกล้าไปอีกเลย แล้วเพื่อนผมก็ชวนปาหนูเหมือนแบบ ชวนหนูไปอีกนะไปล่าท้าผีโรงเรียนต่อ
อืม
หนูก็บอกว่าไม่เอาแล้วเพื่อนเดี๋ยวคุณก็เสียชีวิตอีกไม่คุณไม่กลัวพ่อแม่เสียใจเหรอ
อืม อ๋อ อืม
แล้วเพื่อนบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง
อ่า
เพื่อนของผมในกลุ่มอยู่กันแค่สาม อยู่กันแค่สามคนอะพี่
อืมอืม เออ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 
ตอนผมกำลังจะดูตรวจสอบเพราะว่าได้ยินข่าวว่า มีอีกอันหนึ่งเก่าตานานโบราณมากเลยอะพี่
เออ ครับ
แล้วเพื่อนของหนูอะอีกคนหนึ่งอะ เขาฉี่ราดใส่ของเก่าตำนานของโบราณนะพี่
เออเออเอออ๋อ
เขาเหมือนแบบเขาทุบตีมั่ง กระทืบ ของเซ่นไหว้มั่ง
เออเออเออก็คือไปลบหลู่เขาอืม
ใช่รบกวนของคนอื่นเขาหนูจับมือเพื่อนว่า เฮ้ยเพื่อนอย่าทำแบบนี้ดิเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก
อืม
หนูก็บอกว่า
อืมอืม
จริงเหรอไหนอะไม่เห็นมีเลย อีกสักพักหนึ่งก็แบบได้ยินเสียงลมพัดมาหนูแบบ หนูเรียกเตรียมพร้อมเหมือนแบบเตรียมพร้อมหนูอ่ะหนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
อืม
แล้วหนูถามเพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อนอีกคนนึงมันหายอ่ะพี่
อืมอืม
แล้วที่เขากระทืบ ของตำนานของโบราณเขาที่บอกเอาไว้อ่ะเขาก็หายไปเลย
อืม หายไปเลยคือ
อยู่กัน อยู่กันแค่สองคนอ่ะพี่
เออ
ตอนหนูกำลังจะหาเพื่อนเพื่อนอยู่ไหม แล้วพรุ่งนี้ตอนหนูตอนตื่นเช้าหนูไม่กล้าไปโรงเรียนเลยหนูก็ถามแม่เออแม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนได้ไหม
อืม อืม
แต่แม่บอกว่าให้หนูไป
ครับ
ตอนหนูกำลังจะไปโรงเรียนอยู่ใช่ไหมแล้วครูอะเห็นทุกคนเขาเต็มโรงล้อกันหมดเลยอะ
อืมอืม
ตอนหนูจะรู้ว่าเอออะไรเกิดเหตุอะไรหรือเปล่าหรือว่างูหรือว่าอะไร
เออ อืม
ตอนหนูเข้าไปใกล้ๆดูดูก็เหมือนแบบ เพื่อนของผมอีกแล้วเหมือนแบบเสียชีวิตอีกแล้วอะพี่
อืม คือเสียชีวิตกัน
คอหัก
เออเออเออ
คอหัก เอวขาดแล้วพี่
เออ
เหมือนไม่มีขา แขนหายอีกข้างหนึ่ง
เออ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 
เหมือนเขาโดนแทงอะพี่
เออ แล้ว จับคนร้ายได้ไหมไม่ได้เหรอ
ตามคนร้ายไม่ได้เลยค่ะพี่ตอนหนูเพิ่งย้ายโรงเรียนมาค่ะ
อืมอ๋อ ก็คือเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหนูเพิ่งย้ายโรงเรียนกศนมาค่ะเพราะว่าโรงเรียนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนแบบดุเดือดมากค่ะพี่
อืมอืมอืม โอเคก็เอาแล้วเราจบหรือยัง
จบแล้วค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวตอนกลางคืนเพื่อนหนูจะไปล่าท้าผีต่อค่ะพี่
โอเค ฮะยังจะไปล่ากันอีก
ใช่ค่ะพี่หนูไม่อยากไปอ่ะพี่หนูกราบเท้าเพื่อนหนูเลยอ่ะ
คืออย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่จะบอกน้องน้องไฟน้องน้องฝ้ายอย่างนี้ก่อน หนูไม่ต้องไปก็ได้นะลูกคือมันอันตรายสำหรับพี่อ่ะเท่าที่พี่ฟังนะเดี๋ยวพี่จะขอสรุปให้ท่านผู้ฟังอย่างนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังครับคือน้องฝ้ายเนี่ยมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ที่คือไปล่าท้าผีกับกลุ่มเพื่อนอ่ะก็กลุ่มน้องๆไปกันทีนี้ด้วยความที่ว่า น้องก็ไม่ได้อยากไปหรอกแต่เพื่อนไปก็บังคับกันไปไปกันหลายคนเลย แล้วโรงเรียนนั้นอ่ะเป็นโรงเรียนที่สร้างขึ้นใหม่ก็จริงแต่มันมีอุบัติเหตุมีการเกิดเหตุเกิดขึ้นมากมายก็มีการเสียชีวิตเนี่ย หลายที่เลย จนกระทั่งน้องไปล่าท้าผีก็ไปเจอเหตุการณ์ไปเจอเรื่องราวจนกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็ไปโดนฆาตกรรมเสียชีวิต อยู่ในโรงเรียนนั้น ซึ่งแน่นอนว่าตอนกลางคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนแหล่งมั่วสุมสำหรับวัยรุ่นหรือเด็ก หรือพวกผู้ใหญ่อะที่มากกว่าคำว่าเด็กน้อยที่ไม่ใช่รุ่นของน้องฝ้ายอะที่เป็นรุ่นพวกพี่อะ คือคนพวกนี้น่ะเขาจะอยู่แหล่งมั่วสุมอย่างเงี้ยเยอะ แล้วก็แน่นอนว่ามันมีเรื่องลี้ลับที่เรามองไม่เห็นอีกที่จะทำให้เราตกใจกลัวหรืออาจจะทำให้เราสติแตกจนเกิดเหตุขึ้นกับเรื่องพวกนี้ได้ แล้วเพื่อนของน้องฝ้ายก็เหมือนว่าได้รับอุบัติเหตุจากนี่แหละคือการไปล่าท้าผีคือทำผิดกฎโรงเรียนด้วย อะไรใดๆหลายๆอย่างด้วยทำให้น้องฝ้ายเนี่ยเจอเรื่องราวนี้แล้วนำมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกัน อ่า คือน้องฝ้ายอายุ
โอเคค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะ
คือน้องฝ้ายน่ะอายุ13นะครับก็น้องก็น่ารักดีน้องพยายามตั้งใจเล่าแล้ว เออขอบคุณน้องฝ้ายครับน้องฝ้ายจะว่าไงนะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะพี่เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหนูก็เหมือนแบบเพื่อนผมจะไปลาพระผีต่อว่าเออมีอะไรเกิดเหตุอะไรบ้างไหม
อืมอืม
เพราะว่าเห็นทุกคนเขาไปล่าพระผี ของบ้านล้างจากพี่ ไม่ว่าผมจะได้ไปหรือเปล่า
อืม พี่ว่านะคืนนี้ มันอันตรายนะน้องฝ้าย ถ้าจะไปกันนะพี่ไม่ค่อยแนะนำหรอกเพราะส่วนใหญ่คือถ้าไปก็แนะนำมีผู้ปกครองดีกว่า ก็อย่างที่น้องฝ้ายเล่ามานั่นแหละ มันก็จะเกิดเหตุแบบนี้ได้ง่ายๆเลย
แต่ก็คือเหมือนแบบพ่อแม่บอกว่าเออมึงไปไหนก็ไปไป ไม่ต้องถามแม่ของผมหรอกว่าจะให้ไปไหมเพราะว่า หนูอยากลอง
อืม
ถ้าว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งอะแบบ เออเพื่อนของผมอยู่บ้านร้างเหมือนกันนะ
อืม
เห็นไม่เห็นเพื่อนหนูมาอยู่โรงเรียนนี้มานานแล้วอะพี่
อืมอืม ก็คืองี้พี่อะ ไม่รู้หรอกแต่พี่อะแนะนำว่า พี่น่ะไม่อยากให้หนูไปกันแค่นั้นแหละแต่ถ้าน้องฝ้ายไม่ฟังไม่อะไรไม่เป็นไรเลย แต่พี่แค่เป็นห่วงแค่นั้นแหละ
ค่ะแต่หนูถามเพื่อนเตือนแล้วว่าเออไม่ต้องไป
อืม
มันอันตรายแต่เพื่อนผมไม่ให้โดนบังคับไปแต่หนูไม่อยากไป
พยายาม พยายามเตือนกันอย่าไปเลย อะโอเคพี่ก็ขอบคุณมากที่มาเล่าให้กับพี่ๆได้ฟังกันเนาะขอบคุณน้องฝ้ายนะ
ค่ะ
พักผ่อนนะหนูนะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ นะ
อ่า โอเคครับก็จบกันไปแล้วกับสายของน้องฝ้ายก็น่ารักดี น้องก็ มาเล่าเกี่ยวกับที่ตัวเองไปประสบเจอมากับกลุ่มเพื่อนตอนไปล่าท้าผี ก็ติกน้อยก็อาจจะมีบ้างทำไปโดยไม่รู้อาจจะมีการท้าทายอะไรก็ใดๆหลายๆอย่าง ตอนนี้อยู่กับผมเวลาตี 1:04นะครับ ผมก็คงจะไม่เกินตี 2แล้วกันเนาะวันนี้เพราะว่า